สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเครื่องเจาะกระดาษไฟฟ้าแบรนด์ SYSFORM นะครับ รุ่น D-50P นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเจาะไฟฟ้ากึ่งอัตโนมัตินะครับ คือโยกมือแล้วก็ตัวเจาะจะเป็นไฟฟ้านะครับ ช่องที่ใส่กระดาษได้ก็ 500 แผ่นนะครับ ประมาณ 1 รีมนะครับ สามารถเจาะได้ครับ ชุดถาดนะครับ สามารถเลือกปรับได้นะครับ ตามขนาดรูเจาะที่เราต้องการนะครับ
มันยาง
แล้วก็จะมีเศษ ที่สามารถทิ้ง เศษกระดาษ ลงมานะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือโยกนะครับ สวิตช์จะอยู่ด้าน ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราลองเจาะดูนะครับ จะมีตัวฉากล็อกกึ่งกลางนะครับ อัตโนมัตินะครับ เพื่อให้ได้ฉากนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองเจาะดู ครับ เจาะนิ่มมากครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนเข็มนะครับ ก็จะ เอาตัว safety นะครับ ตัวนี้มี safety นะครับ ดึง safety ออก แล้วก็ จะมีน็อตเปลี่ยนเข็มตัวนี้ ถอดออกมาได้นะครับ จะมีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ก็ใส่ตัวนี้กลับคืนนะครับ ทำงานไม่ยากครับ